ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวอยู่หลายประเด็นวันที่เก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องเมื่อเช้านี้กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับได้ดักซุ่มโจมตีรถขบวนพวกมินองไลน์นะครับที่กำลังจะถอนกองกำลังเพื่อจะกลับบ้านนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนรู้ว่าพวกมินองไลน์จะถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ภาคสกายนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา เก้าโมงของวันที่แปดนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปหกนายนะครับบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันที่กำลังจะถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับฐานตรงนี้ทหารมินองไลน์ก็อยู่ประมาณห้าสิบกว่านายนะครับมาตั้งฐานไว้เกือบสี่เดือนนะครับเป็นกองพันที่สามหนึ่งนะครับก็มีพวกมินองไลน์เข้าเข้าออกออกในพื้นที่นะครับแต่ก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนดักซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับเวลาพี่น้องชาวบ้านจะเดินทางไปทางไหนก็จะลำบากนะครับช่วงนี้พวกมินองไลน์ตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับเวลาผ่านไปหน้าด่านพวกมินองไลน์นะครับพี่น้องชาวบ้านก็ต้องเสียเงินให้กับพวกทหารนะครับรถยนต์ก็เสียเยอะรถเครื่องก็เสียน้อยนะครับในพื้นที่กลุ่มปกป้องประชาชนก็วางแผนกันอยู่นะครับว่าจะไปโจมตีฐานตรงนี้นะครับแต่พวกมินองไลน์อาจจะรู้ตัวซะก่อนนะครับก็เลยถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับแต่ไปไม่ไกลนะครับประมาณสองกิโลก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นกับกลุ่ม PDF นะครับอยู่ในพื้นที่ก็ทำให้พวกมินองไลน์เสียชีวิตไปหกนายนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าบาดเจ็บไปกี่คนนะครับ หลังจากนั้นพวกมินองไลน์ก็ได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาด้วยนะครับเพื่อมาป้องกันรถของตัวเองนะครับที่มีอาวุธปืน อาร์ พี จี อะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในรถมีกลุ่มปกป้องประชาชนได้ถล่มเข้าไปนะครับทำให้รถพวกมินองไลน์เสียหายไปหนึ่งคัน หลังจากนั้นพวกมินองไลน์ก็ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงเข้าถล่มหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับไม่สนใจว่าพี่น้องชาวบ้านจะอยู่ตรงไหนนะครับยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางนะครับแล้วไปตกใส่บ้านพี่น้องชาวบ้านมีการได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่บริเวณที่พวกมินองไลน์ยิงปืนใหญ่เข้าไปนะครับส่วนมากก็มีลูกกระสุนใหญ่นะครับจะไปตกใส่ที่พี่น้องชาวบ้านกำลังปลูกข้าวปลูกน้ำทำสวนทำนาอยู่นะครับก็มีไฟไหม้เกิดขึ้น ตามสวนตามไร่ของพี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่ภาคสกายก็ยังมีความร้อนแรงอยู่นะครับเนื่องจากว่าพวกมินองลายที่จะถอนกองกำลังก็มีเยอะนะครับแต่ที่จะเข้ามาก็มีเยอะพวกมินองลายไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับตอนนี้ก็มีเข้าเข้าออกออกในพื้นที่หรือว่าเปลี่ยนเวรยามก็เป็นได้นะครับพี่น้องแต่กลุ่มปกป้องประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมินองลายเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายมีการตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับถนนสายหลักต่างๆที่พวกมินองลายจะเข้ามาในพื้นที่ก็ยังมีกลุ่มปกป้องประชาชนหรือร่วมกับทหาร เค จี แซด หรือ KNDF นะครับหลายพื้นที่ด้วยกันร่วมมือกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมินองลายเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ เราไปต่อกันอีกประเด็นครับทหาร จี แซด หรือทหาร เค เอ นะครับ มีพี่น้องชาวบ้านนะครับสนับสนุนให้กับทหารหรือกลุ่ม PDF KNDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่หรือช่วยเหลือต่างๆนะครับซื้ออาวุธให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ น้องๆเยาวชนที่เก็บเงินได้มาก็ไปซื้ออาวุธปืนนะครับมาโชว์ให้พี่น้องชาวบ้านรู้กันนะครับว่าเงินที่บริจาคมากลุ่มน้องๆเยาวชนไปซื้ออาวุธอะไรต่างๆนะครับเพื่อมาใช้หรือป้องกันในรัฐของตัวเองนะครับมีอยู่ห้าสิบกระบอกนะครับมีทั้งเก่าและทั้งใหม่นะครับที่ชาวบ้านบริจาคมาให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ขาดแคลนกระสุนอย่างเดียวนะครับที่กลุ่มทหาร เค จี แซด หรือ เค เอ นะครับ KNDF หรือกลุ่ม PDF นะครับกลุ่มปกป้องประชาชน มาแสดงขอขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนหรือที่ช่วยเหลือกลุ่มน้องๆเยาวชนในพื้นที่นะครับมีพี่น้องชาวบ้านพร้อมที่จะช่วยเหลือกลุ่มน้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ตลอดเวลานะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะมีกลุ่มนายทุนใหญ่ๆนะครับกำลังจะช่วยเหลือกลุ่มน้องๆเยาวชน หรือนอกประเทศหรือในประเทศก็มีกันจำนวนมากนะครับมีอาหารการกินที่ส่งมาให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทำให้กลุ่มน้องๆนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ก็มีกำลังใจหรือจะสู้ต่อไปนะครับก็ออกมาขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านผู้ใจบุญที่อยู่ในพื้นที่นะครับมีภาพมาให้พี่น้องได้ดูกันด้วยนะครับ เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องนี่ก็ใกล้ๆกับรัฐฉานภาคเหนือหรือใกล้ๆกับเมืองเซียนบีนะครับพี่น้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่ก็ยังไม่ทราบฝ่ายนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนคนที่ได้รับบาดเจ็บก็จะเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ขับรถไปมาก็มีการได้รับบาดเจ็บหรือโดนยิงที่ขานะครับพี่น้องชาวบ้านก็ไปมาลำบากนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับที่เปิดศึกหรือยิงกันในพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีฐานอยู่นะครับใกล้ๆกับเมืองเซียนหวี อาจจะมีกลุ่มไม่ทราบฝ่ายนะครับที่มาถล่มใส่ฐานพวกมินอองไลน์นะครับแต่ลูกกระสุนไปโดนใส่พี่น้องชาวบ้านหรือเป็นชาวไทยใหญ่นะครับก็ได้รับบาดเจ็บไปสามคนด้วยกันแต่ยังไม่ทราบว่า เป็นกลุ่มไหนยิงถล่มกันนะครับเป็นตอนเมื่อคืนนะครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าฐานตรงนี้ก็เป็นฐานลอยของพวกมินอองไลน์นะครับที่เพิ่งมาตั้งนะครับแต่ว่าตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับพี่น้องชาวบ้านจะไปไหนมาไหนก็เดินทางลำบากนะครับ พวกมินอองไลน์ก็จะเก็บเงินค่ารถค่าลาในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ทำให้พี่น้องชาวบ้าน เดินทางไปไหนมาไหนก็จะลำบากนะครับตั้งด่านตรวจเข้มข้นเวลาเจอวัยรุ่นก็จะจับกุมตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับเวลาเจอเงินทองของพี่น้องชาวบ้านส่วนมากก็จะเอาเงินทองพี่น้องชาวบ้านไปด้วยนะครับก็อาจจะมีกลุ่มไม่ทราบฝ่ายนะครับที่ไม่พอใจ ก็เลยไปถล่มใส่เมื่อวานนี้เองนะครับในช่วงเวลาเกือบหนึ่งทุ่มนะครับแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนนะครับก็ยิงถล่มใส่ ฐานตรงนี้นะครับแต่ก็ไปโดนใส่พี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับบาดเจ็บหรือถูกยิงที่ขาไปสามคนด้วยกันนะครับก็เป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ยังไม่ทราบกลุ่มไหนนะครับที่เปิดศึกยิงกันนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเส้นวีนะครับพี่น้อง ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ